สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมขนกองทัพ Altis มาให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นหลากรุ่นหลากสีนะ อันนี้เอามาให้คุณลูกค้าดูก่อน หลักๆจะเป็นสีบรอนซ์เงินแหละ แต่เราก็จะมีพวกสีเทาด้วยแซมเข้ามานะ แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่นย่อยคนละรุ่นกันนะ หลายตัวเลย Altis ที่นี่เนี่ยที่ผมรีบเอามารีวิวเพราะว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะครับบอกก่อนเลยแล้วกันเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกรกฎาคมสำหรับ Altis นะครับวันนี้ถึง สิบห้า เท่านั้นเองนะถึง สิบห้า กรกฎาคมเท่ากับมีเวลาอีกแค่อาทิตย์เดียวเรามาดูกันนะ Altis ทั้งหมดเนี่ยหกคันอันนี้ หก คันนี้ก่อนนะเราดูก่อนเลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษช่วยผ่อนให้คุณลูกค้า หก เดือนเต็มเลยนะครับอันนี้ทั้งหมดเลยนะหกคันที่โชว์นี่เอาไปดูเลย หก เดือนเต็มเลยนะครับเรามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราดูกันนะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยที่เราเอามาโชว์วันนี้เป็นรถสวยๆทั้งนั้นนะแล้วมีรุ่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ดูก่อนเลยเริ่มต้นนะครับที่ตัวท็อปเลยนะตัวนี้เป็นตัวท็อปเราดูเงี้ยเหมือนหน้าตามคล้ายกันหมดนะแต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว minor change เรียบร้อยแล้วเป็น Altis หนึ่งจุดแปด ตัว V นะครับ Navigator นะตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป minor change เรียบร้อยแล้วนะไฟหน้าใหม่นะกระจังหน้าใหม่นะกระจกหน้าใหม่อันนี้ใหม่หมดเลยนะแล้วที่สำคัญพอเป็นตัวท็อปเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องตัวท็อปคือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยนะ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว V ตัวท็อปออปชั่นเขาจัดมาเต็มจริงก่อนหน้านี้เมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วมารีวิวเนี่ยแป๊บเดียวไปนะสีขาวตัวนี้สีเงินนะครับนี่ให้ดูก่อนเลยข้างในสวยนะตัวนี้ข้างในเขาจะตกแต่งแบบหรูเลยจะต่างจาก Altis ทั่วไปนะจอใหญ่เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่เป็น push start ด้วยนะ ตัวนี้นะครับเป็นกุญแจแบบ smart key แล้วก็แบบ push start เลยนะอันนี้สะดวกสบายมากนะครับข้างในเนี่ยจัดเต็มจริงเพราะนี่ให้ดูก่อนเลยเบาะปรับไฟฟ้านะอ่า Altis ก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้านะตัวนี้เป็นคู่หน้าเลยด้วยนะไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะสองตัวเลยนะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ตัวนี้ได้จอใหญ่เบิ่มเลย Navigator มาพร้อมเนี่ยเรียกว่าออปชั่นจัดเต็มจริงนะครับข้างล่างแอร์นี่แอร์ก็ไม่ใช่แอร์แบบกิ๊กก๊อกนะเป็นแอร์แบบดิจิตอลเลยด้วยออโต้นะครับเป็น one zone ก็จริงนะแต่เป็นออโต้ให้เลยนะมีระบบ nanoe มาให้ด้วยอันนี้ครบเครื่องเลยนะครับตัวนี้เรียกว่าออปชั่นจัดมาเต็มจริงๆนะแล้วก็ผมบอกให้เลยว่ารถสภาพดีๆแบบนี้หาได้ยากตัวนี้ดูเลขไมล์กันก่อนนะเลขไมล์ตัวนี้อยู่แสนห้าสามรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งแสนห้าสามเนี่ยรถประมาณสักตีไป ห้า ปี ปีละ สามหมื่น ตีกลมๆเลยปีละ สามหมื่น นะถือว่าโอเคนะถือว่ารถใช้งานเพราะคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับแล้วก็วิ่งแค่ สามหมื่น โลนะภายในเนี่ยออปชันเนี่ยผมบอกให้เลยสภาพดีกิฟเลยนะออปชันจัดเต็มดูข้างหลังด้วยอ่ะให้ดูข้างหลังด้วย Altis จริงๆเป็นรถที่นั่งสบายอยากให้ดูก่อนเลยว่าตัวท็อปเนี่ยเขาดียังไงนะหลังนั่งสบายเนี่ยดูนี่ legroom headroom เหลือเยอะเลยนะคือเป็นรถที่นั่งสบายมากนะครับแล้วก็นี่ออปชันเขามีมาให้เต็มเลยนะนี่ข้างหลังเนี่ยมีมาให้ด้วยเป็นที่เสียบ ยู เอส บี เอาใจคนสายโทรศัพท์นะยังไงก็ชาร์จแบตได้แน่นอนนะเท้าแขนข้างหลังก็มีนี่ มาให้เรียบร้อย อันนี้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากคือตัวนี้ตัวท็อปนี่มันมีให้ เบาะหลังเนี่ยปรับเอนได้ด้วยนะอ่าทำเป็นเล่น คือนั่งเนี่ยเอนพิงสุดปรับระดับได้ด้วย ตัว low ไม่มีนะ ตัวเนี้ยเรียกว่าเอาใจคนนั่งหลังโดยแท้ true นะ ด้านหลังนี่มีนี่ให้ด้วยนะครับนี่ รุ่น low ก็ไม่มีให้นี่ มีม่านให้เรียบร้อย คือเรียกว่าอุปกรณ์จัดเต็มจริงๆ รถนั่งสบายนะ แล้วก็ที่สำคัญราคาคุ้มมาก เดี๋ยวให้ดูราคาก่อน ราคาคันนี้นะ ออกห้างรู้ไหมเท่าไหร่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เกือบล้านหนึ่งอะรถคันนี้ แต่วันนี้เนี่ยรถผ่านไปประมาณ ห้า ปีปึ๊บ ห้าแสนห้าโอ้โห แสดงว่า save ไปเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว คุ้มนะ หายไป ห้าแสนสองหมื่นแล้ว ผมบอกให้เลยคุ้มจริงๆ รถคันนี้เนี่ยดูข้างหน้านี่ สตาร์ทเครื่องเสร็จไฟหน้า daytime สวยๆ แบบนี้เลย คือรถคันนี้รีบมาเอาเลยนะ รถประวัติดีวิ่ง สามหมื่น โลต่อปีนะครับ สภาพกริบๆแบบนี้แถมโปรโมชั่นให้ด้วย อ่ะ เรามาดูคันต่อไป คันต่อไปนี่เรามาดูตัวนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E เดี๋ยวให้ดูนะ เครื่องเดียวกัน หนึ่งจุดแปด ตัว E นะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะ เพราะแรงม้าเหลือเฟือ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นี่คือเครื่องตัวท็อปเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ที่จะต่างจากตัว หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนั้นก็คือเนี่ยในตัวท็อปเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้เป็นฮาโลเจนนะ เป็นฮาโลเจนธรรมดา แต่ไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนกันนะ เหมือนตัวท็อปเลยนะ คือเรียกว่ามีไฟตัดหมอกมาให้ คือออปชันเนี่ยโดนตัดไปเยอะอยู่ แต่ราคาโคตรคุ้มนะ ตัวนี้คุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย อี สองคันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย อี เหมือนกันนะ มี สองคัน มี สองสีให้เลือกเลย เจ้าสีเงินก็ได้ เจ้าสีเทาก็ได้ แล้วแต่คุณชอบนะ ผมมีให้เลือก สองสี แล้วก็ตัวสภาพรถเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ออปชันเขาเป็นยังไงข้างใน หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าที่ไม่ได้คือมันไม่มีนี่ให้ กุญแจเขายังเป็นกุญแจแบบรีโมทธรรมดาอยู่ ยังอันนี้ผมว่ามันเชยไปนิดนึงนะ <laughs> แต่ว่าโอเค โดยรวมก็ใช้งานได้นะ ก็เป็นกุญแจแบบเสียบ แอร์เห็นไหมแอร์เขาจะเป็นแอร์แบบแอร์ manual นะ เครื่องเสียงเป็นแบบวิทยุ ซี ดี ธรรมดานะ ก็ถือว่าโอเคนะ พอใช้ได้ แล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยก็อาจจะตัดไปตัดทอนไปนะ เพราะว่าเบาะไม่ใช่ไฟฟ้า แล้วเบาะเป็นเบาะผ้านะ แต่เบาะผ้าเนี่ยถือโอเคมากนะ เนี่ยดูเบาะฟองน้ำฟองน้ำยังแข็งแรงอยู่เลย อันนี้โอเคนะ ตัวนี้เนี่ยผมบอกให้เลยเป็นรถปี สองพันสิบแปด อันนี้ตัว บี สองพันสิบแปด นี่ให้ดู สองพันสิบแปด ตัวนี้ออกห้าง แปดแสนเจ็ดหมื่น นะ แปดแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่าเราขายแค่ ห้าแสน รถผ่านไปกี่ปีเอง รถผ่านไป สี่ ปี รถ สี่ ปี save ไปได้ สามแสน กว่าบาท คุ้มมาก อันนี้ผมบอกให้เลยคุ้มมาก เพราะรถ Altis เนี่ยขึ้นชื่อแล้วเรื่องความทนทานนะ ไม่ต้องไปนั่งกังวลเขาเลย เนี่ยสภาพกิ๊บๆแบบนี้ผมให้ดูเลย นี่ เบาะสวยนะ กิ๊บเลย เนี่ยนั่ง อันนี้ก็มีให้นะ ช่องเสียบ ยู เอส บี Altis มีมาให้อยู่แล้ว นั่งสบาย เนี่ยดูดิ นั่นตำแหน่งผมนั่ง เหลือๆเลยอะสบายๆ แต่ ข้อเสียคือหน่อยหนึ่งก็คือไม่มีเท้าแขนหลังนะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่านั่งสามคนเต็มๆสบายๆแล้วกันนะเมื่อกี้คันที่แล้วผมยังไม่ได้ให้ดูห้องเก็บสัมภาระเดี๋ยวให้ดูห้องเก็บสัมภาระหน่อยแล้วกัน เรามาดูท้ายกันนะครับท้ายห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนี่บิ๊กบึ้มเลยนะใหญ่มากนะผมบอกให้เลยคุ้มค่ารถครอบครัวเนี่ยสบายๆที่สำคัญยางอะไหล่มีมาให้ด้วยเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีอัลติสยังมีให้นะครับอันนี้ผมบอกให้เลย หนึ่งพันแปด อี ก็คุ้มค่านะถือเป็นรถที่คุ้มค่ามากนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายราคาขายต่อไม่ตกไม่กว่านี้เยอะแล้วอันนี้ save ไปแล้ว สามแสนกว่าบาทสองคันนี้นะ แปด อี สองคันมีให้เลือกคือถ้าถือว่าเป็นรถครอบครัวใช้งานคุ้มค่าประหยัดน้ำมันมากนะทนมากไม่งั้นแท็กซี่เขาไม่ใช้หรอกบอกให้เลยสามคันที่เหลือนี่ให้ดูสามคันนี้เนี่ยเป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ทั้ง หก คันที่ผมโชว์เนี่ยเป็นตัว minor change ทั้งหมดนะแล้วตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G หก จี ตัวนี้เป็นตัวที่ minor change แล้วต้องเรียกว่ามันดีกว่า แปด อี อยู่อย่างคือนี่เป็นแบบ Smart Entry อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจไม่ต้องเสียบแล้วมีปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะ อันนี้คนที่แบบชอบรถดูแนวทันสมัยหน่อยก็จะบอกเออเอาแบบนี้ดีกว่านะแต่ข้างในเขาตกแต่งหรูหรานะสไตล์เดียวกันแต่ตัวนี้ได้เบาะหนัง เออนะโทนสีข้างในเขาจะสว่างเป็นโทนสีครีมนะเห็นตัวสองตัวนั้นนะเขาจะโทนสีออกโทนสีดำตัวนี้โทนสีครีมคือถ้าคนที่ชอบดูรถแบบแนวใช้งานแล้วดูหรูหราหน่อยสว่างสว่างตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะดูเนี่ยเบาะสภาพดีกิฟเลยเนี่ยผมให้ดูเลยนะสภาพดีมากนะครับแต่ออปชันก็จะคล้ายกับตัว แปด อี นะเพราะว่า จะเป็นเนี่ยแอร์แบบ manual นะจอธรรมดาไม่มีอะไรนะครับคือถ้าเอาไว้ใช้เป็นรถใช้งานเนี่ยผมว่าเหลือเฟือนะเนี่ยผมนั่งสบายๆเลยข้างหน้าเดี๋ยวดูข้างหลังข้างหลังก็อย่างที่เมื่อกี้เราดูสองสามคันเนี่ยข้างหลังมันเท่ากันนะออกแนวหรูหรานะออกแนวหรูหราหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูตัวแปดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้เบาะหนังนะไอ้คันเมื่อกี้มันเบาะผ้าไอ้ตัวนี้เขาหุ้มหนังมาจะออกแนวสุขุมสีดำออกแนวสปอร์ตคือมันจะต่างกันแต่ทั้งสองคันที่เหมือนกันนะข้างหลังเนี่ยคือไม่มีที่เท้าแขนนะเท้าแขนหลังเนี่ยจะไม่มีก็คือนั่งแบบยาวๆไปเลยนะอันนี้ถือว่า คือถ้าเป็นรถใช้งานครอบครัวทั่วไปเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับรถคันนี้ให้ดูราคาเลยตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะใหม่หน่อยตัวนี้ปีเขาจะใหม่ปี สองพันสิบเก้า วิ่งอยู่แสนเดียวแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มมาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เพราะตัวนี้ออกห้างเนี่ย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็คือ แปดแสนเจ็ดหมื่น เหมือนกันนะราคาตัวนี้จะสูสีกันนะแต่ว่าออปชั่นเขาจะต่างกันนะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นี่จะเน้นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นี่เครื่องยนต์เขาจะเล็กลงกว่าประหยัดน้ำมันกว่าอัตราเร่งเนี่ยจริงๆถ้าบอกนะสูสีกันต่างกันนิดหน่อยแต่ถ้าใช้ แปด อี เนี่ยก็เรียกว่าได้เครื่องยนต์ที่แบบกระฉับกระเฉงกว่านะครับนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ที่ตัดไปก็คือออปชั่นตัวนี้เขาไม่มีไฟตัดหมอกให้นะสังเกต แปด อี เนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกให้ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้แต่ที่ได้มาคือเรื่องของ ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ Smart Entry ไอตัวนี้เขามีมาให้นะ คือรวมๆเนี่ยราคาเนี่ยป้ายแดง สอง รุ่นนี้มันห่างกันอยู่แค่ ห้าพัน บาทเองอะพูดง่ายๆตัวนั้นตัด option เรื่องกุญแจไป แต่ตัวนี้ตัด option เรื่องพวกไฟส่องสว่างไปนะครับแต่มี daytime เหมือนกันนะ ตัวนี้มี daytime เหมือนกันถ้าให้ดูนะสามคันนี้อีก สอง คันนี่ผมให้ดูนะอีนี่อีก สอง คัน ตัวนั้นปี สิบเก้า ตัวนี้ปี สิบแปด ตัวนี้ปี สิบแปดเนี่ยวิ่งอยู่แสนหนึ่งหกรถกลุ่มนี้วิ่งแสนต้นๆหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปี สิบเจ็ด นะตัวนี้ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด เรียงเลย ตัวนี้จะอายุเยอะหน่อยวิ่งอยู่แสนหกหกนะแต่ว่ารวมๆเนี่ยถือว่าเป็นรถใช้งานที่วิ่งเฉลี่ยแล้วปีละ สามหมื่น สามหมื่น เศษๆทั้งนั้นนะครับไม่ต้องกังวลนะกลุ่มเนี้ยรถใช้งานวิ่ง สามหมื่น สามหมื่น กว่าโลต่อปี คือผมว่าเป็นรถที่รถมือเดียวใช้งานไม่เยอะนะ แล้วก็พวกนี้ผมมี warranty ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลเลยนั้นคือซื้อรถที่ Exclusive ไม่ต้องมานั่งกังวลเลยซื้อไปแล้วรถเสียทำไงเราดูแลให้ครับ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลมีให้ทุกคันเลยตรงนี้นะทุกรุ่น แล้วเราเห็นราคากันหมดแล้วนะครับรถทุกคันที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมการันตีทุกคันเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนี่ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับและที่สำคัญนะในเดือนกรกฎาคมที่เมื่อกี้ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับทั้งหมดเนี่ยอัลติสในกลุ่มนี้นะทั้งหมดทุกคันทุกรุ่นนะครับเรามีช่วยผ่อนให้ด้วย หก เดือนเต็ม อันนี้สบายๆไปเลยนะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ Exclusive ช่วยคุณด้วยนะครับก็รถสวยๆมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ก็ใครที่ต้องการรถครอบครัวใช้ตอนนี้รีบเข้ามาตัดสินใจได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ